สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย หิมะตกอีกแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> เบิ่งพุ้นนะพี่น้อง เบิ่งเทิงเขาพุ้นนะ เบิ่งหมอกพี่น้องค่ะ อากาศหนาวอีกแล้ว แต่ว่าแดดส่องพี่น้อง มีแดด หิมะตกเมื่อวานวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี่สองมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย จากที่ว่าหิมะมันละลายไปเบิดแล้วเด้ นี่ตกอีกแล้วพี่น้องค่ะ บ่จบบ่เซาจักเทื่อพี่น้อง บรรยากาศหลังบ้านมื้อนี้ตอน 10 โมง 10 โมงเช้าพี่น้องค่ะ อากาศดีบ่ อากาศดีเนาะจ้ะ อากาศอยู่บ้านดีดีพี่น้อง ดีบ่แพ้กันกับอัน <coughs> อยู่กูนเลย แต่ว่า <coughs> อยู่บ้านหนาวบ่ท่อกูนเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง สวัสดีพี่ๆน้องๆ วันหยังวะ วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายวันอาทิตย์เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อากาศดีบ่จ้ะ หลังบ้านอีนาง หลังบ้านอีนางเนาะค่ะ มี หลังบ้านอีนางติดน้ำทะเลเนาะค่ะเนาะ นี่ ติดแม่น้ำ ติดน้ำทะเลล่ะ หาปลากินเองค่ะ แต่ว่าหาปลาทะเลอีนางบ่ค่อยมักดอกค่ะ มักอย่างเดียว ปลาอย่างเดียวก็คือปลาแมคเคอเรล พี่น้อง อย่างอื่นบ่ค่อยมักดอก บ่แซ่บ <laughs> บ่แซ่บเท่าปลานิล ปลาดุกบ้านเฮาพี่น้อง อีหลีเด้ คนมันเคยกินเนาะ บรรยากาศพี่น้อง เป็นตาออกไปนั่งปิกนิกข้างนอกเด้อ แต่ว่าหนาว <laughs> หนาว <laughs> พี่น้องค่ะ พู้นน่ะ เดี๋ยวมื้อไหนหน้าร้อนก่อน อีนางสิพาไปพี่น้องๆเด้อ ย่างไปทางนั้นเด้อ ย่างข้ามสะพานเด้อ ย่างข้ามสะพานไปทางนั้นเด้อ เลาะ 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 เลาะไปแล้วก็ขึ้นเขาไปทางนี้พี่น้อง ขึ้นเขาไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งเห็ดว่ามันมีเห็ดบ่ น่าจะมีแหละเนี่ย เขาลูกเนี่ย เห็นบ่ เด็กนงเด็กน้อยนักเรียนเวลาครูเขาพาออกปิกนิก พาออกเดินป่า เขาก็จะพาเดินขึ้นเขานี่แหละพี่น้อง เขาจะมีทางให้เดินขึ้นไปเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อไหนอากาศจังหวะเหมาะๆ เดี๋ยวอีนางสิพาพี่น้องๆย่างไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนเด้อว่ามีหยังเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ยังบ่ทันเคยย่างไปจักทีดอกพี่น้อง จะย่างจะย่างไป พ่อใหญ่ก็บ่ไปนำหั้นนะ อีนางก็ยังบ่ทันเคยไปเนาะ ก็เลยยังบ่กล้าไปคนเดียวพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่มีอิหยังดอกค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านตรงนั้นก็มีแค่กี่หลังอะ หนึ่ง สอง สาม สี่หลัง พี่น้อง มันก็บ่มีอิหยังดอก มันก็บ่มีแบบว่ามีโจร มีขโมย มีอันตรายอิหยังดอก แต่ว่าความกลัว เอ้ย ความย้านเนาะค่ะ ความย้านอยู่ในจิตใจเฮานี่พี่น้อง เนาะค่ะ เบิ่งพู้นข้างบนเป็นตาหนาวคักพี่น้อง เบิ่งหมอกเถาะ โอ้ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้อง <coughs> มื้อนี้อีนางพาพี่น้องมากินสุกี้เด้อมื้อนี้เด้อ ไปได้น้ำจิ้มสุกี้มาก็เลยว่าอยากกินน้ำจิ้มสุกี้ พันแขนเสื้อขึ้นก่อนพี่น้อง เฮ็ดใหม่ๆ ตะกี้นี่เลย โอ้ อีนางมักเฮ็ดน้ำจิ้มสุกี้แบบมาเทน้ำจิ้มต่างหากแบบนี้แล้วค่ะเนาะ นี่ ใส่เข้าไป เหยาะ เหยาะ โอ้ย น้ำจิ้มสุกี้ข้นมากเลยพี่น้อง พอก่อน คนก่อนบัดทีนี้ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน บ่มีหยัง ผักก็เอาเท่าที่มีในตู้เย็นค่ะ ใส่รวมๆ กันพี่น้อง มีใส่ลูกชิ้น ใส่ฮอทดอกแบบนี้เนี่ย ฮอทดอก แล้วก็หมู แค่นี้ ปรุงจักหน่อยก่อน เอาพริกก่อนเด้อ ไปได้พริกผงมาใหม่พี่น้อง นึกอยากกินเผ็ดๆ อ่ะ ข้าวเช้าได้เนี่ย บ่ต้องเผ็ดหลายดอก คนก่อนพี่น้อง ยืนคนก่อน พริกมันสิซีดใส่ตา แซ่บๆ เด้อจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จ้ะ เส้น อีนางตัดเส้นแบบว่า ตัดเส้นสั้นๆ น้อยๆ เนาะค่ะ วุ้นเส้น มันก็เลยเบิ่งทรงเละๆ น้ำบ่ค่อยหลาย เพราะว่าบ่อยากเอาน้ำหลายเนาะค่ะ เปลืองน้ำจิ้มพี่น้อง ชิมก่อน แซ่บอยู่ ใส่น้ำส้มจักหน่อย หน่อยเดียวพอ แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ ตอนแรก มื้อนี้อากาศดีพี่น้องค่ะ อากาศ 4 องศา แต่ว่าตอนแรกว่าสิออกไปกินข้างนอก แต่ว่ากินสุกี้มันต้องกินร้อนๆ เนาะ ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวมันก็เย็นอะนะ พี่น้องเบิ่งหนูใส่กระเทียม ลืมสับพี่น้อง มาเด้อ ตะเกียบมันคีบบ่ขึ้นนะ เปลี่ยนทางก่อน เออ หมู แซ่บๆ คือเก่าแหละ หิวข้าว เมื่อวานวันเกิดพ่อใหญ่ บ่มีหยังพี่น้อง ก็มีกินข้าวเช้าแหละ เพราะว่าเป็นวันเกิดธรรมดาเนาะค่ะ ฝรั่งนี่เขาจะจัดวันเกิด มันจะมีช่วงวันเกิดสำคัญเนาะค่ะเนาะ คันว่าสิจัดวันเกิดใหญ่ของพ่อใหญ่อีหลีนู่น อายุ 80 ค่ะ อายุ 80 ปีเนาะค่ะเนาะ ของอีนางก็ 30 30 ถึงจะเกิด จัดวันเกิดใหญ่ แต่ว่าอีนางคิดว่าบ่จำเป็นเนาะค่ะเนาะ บ่จำเป็น เพราะว่าบ่ได้ซีเรียสหยังตรงนี้อะนะ แซ่บ หิวข้าวพี่น้อง กินข้าวตอน ข้าวเช้าตอนเที่ยง ตอนแรกอีนางว่าสิเฮ็ดลาบกินเด้ คิดไปคิดมา โอ้ย อยากกินสุกี้วะ หมูอีนางหมักก่อนเด้อ ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ไข่ใบหนึ่ง หมักปิดฝาไว้ชั่วโมงหนึ่ง หมูนุ่มๆ พี่น้อง เมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลย ตื่นมา 9 โมง พ่อใหญ่นอนต่อลุกมา 10 โมง 10 โมงกว่า <laughs> ทุกคืนอีนางจะตื่นกลางดึกเสมอ ทุกคืน บ่เจ็บเยี่ยวก็รำคาญเสียงพ่อใหญ่กรน แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ตื่นเลย ยิงยาวเลย คงสิเมื่อยกับการเดินทางเมื่อวาน พ่อใหญ่อีนางเมื่อวานเห็นได้ชัดเลยว่าลาวเฮ็ดเพื่ออีนาง พอลาวฮู้เรื่องว่าอีนางมีปัญหา อีนางบ่ได้บอกพ่อใหญ่ บ่ได้ฟ้องพ่อใหญ่เด้อ แต่ว่าอีนางลงเฟซไปแล้วลาวเห็นน่ะนะ ลาวเห็น ลาวก็ทำท่าบ่พอใจ บ่แม่นว่าบ่พอใจ อีนางบ่รู้ว่าลาวบ่พอใจเรื่องหยัง ก็คือลาวบ่สำบายใจนะพี่น้อง ฝรั่งเขาบ่มักเรื่องนี้อยู่แล้ว พออีนางบอกว่าอีนางสิกลับไปเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้น แผนกเสิร์ฟ ลาวก็เลยถาม อีนางก็บอกลาวไปเนาะว่ามันเกิดเรื่องหยัง ก็คืออีนางบอกว่า อีนางบอกแค่ว่าอีนางมีปัญหา แต่ว่าบ่ได้บอกว่ามันเกิดเรื่องอิหยัง เพราะอีนางบ่สามารถตอบลาวได้ว่ามันเกิดเรื่องอิหยัง อีนางก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้พอลาวฮู้ว่าอีนางสิกลับไปเฮ็ดงานนั่น แต่ว่าไปเฮ็ดงานในห้องครัว ลาวก็พาอีนางไปเลย ไปแคมปิ้งเลย ไปเบิ่งงานใหม่อยู่โรงแรม แล้วก็พอได้งานปุ๊บ ก็พากันกลับเมื่อวาน ขับรถกลับเลยเนาะค่ะเนาะ เหลืออีกหลายเดือนอยู่เด้ จนกว่าจะถึงซัมเมอร์ แต่ลาวพาอีนางไปหางานก่อน ไปเบิ่งงานก่อน ถ้าถามว่าได้งานใหม่เร็วกับหัวหน้างานเก่า ใช้เส้นบ่ นู่นนี่นั่นบ่ บ่เนาะค่ะ ก็คือพี่น้องนึกออกบ่ว่า อีนางบ่ได้ฮู้จักหรือสนิทสนมกับหัวหน้างานเก่าโดยตรง พ่อใหญ่เองก็บ่ถึงกับสนิทสนม แค่คนฮู้จักกันน่ะนะ เป็นลูกค้ากันมาโดนน่ะนะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็แค่โทรถาม เพราะว่าฮู้ข่าวว่าเขาเปลี่ยนงานใหม่อยู่โรงแรมอยู่แถวนั้น ก็แค่โทรถามว่า โรงแรมนั้นมีตำแหน่งว่างบ่ รับคนเข้าเฮ็ดงานอีกบ่ช่วงซัมเมอร์น่ะนะ คันว่าตำแหน่งมันเต็ม ก็บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าเขาว่างพอดี เขาว่างพอดี เขาก็เลยบอกว่า เออ เออ ว่าง มีตำแหน่งว่างอยู่ในครัวเด้อ เขาจะเฮ็ดได้บ่ คืออีนางเนี่ยจะเฮ็ดได้บ่ พ่อใหญ่ก็บ่มั่นใจดอกว่าอีนางสิเฮ็ดได้บ่ ก็คือแบบว่า ก็ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คันว่าเฮ็ดบ่ได้จั่งใด เดี๋ยวหัวหน้าเขาจะบอกเองเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ จะมาว่าใส่ทรงใส่เส้นบ่มีค่ะ อีนางบ่มีเส้นหยังทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็คนรู้จักกันก็โทรถามเนาะค่ะว่า มีงานบ่ แค่นั้นเอง พอเขาบอกว่ามี พ่อใหญ่อีนางก็พาไปเลย พาไปเบิ่งงาน พาไปคุย ก็คืออยู่นอร์เวย์น่ะ บ่ว่างานที่ไหนนะ เขาให้โอกาสคนอยู่แล้วพี่น้อง คันว่าคุณสามารถเฮ็ดได้ คุณก็เฮ็ด อีหลีเด้อ แล้วก็เท่าที่อีนางได้ยินมาก็คือ งานแต่ละที่เขาบ่มีมาตรการไล่คนออก คันว่าผู้ใดมีปัญหาหลาย มีปัญหาในงานหลาย หรือว่าเฮ็ดงานบ่ดีจริงๆ ก็แค่เขาให้งานน้อย แค่นั้น เขาให้งานน้อย บ่ค่อยได้มีงาน แต่บ่มีว่าเขาจะมาไล่คนออกนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เขาให้โอกาสคน แล้วก็มีพี่คนหนึ่งบอกอีนางมาว่า กรณีที่อีนางโดนนะ เขาบ่มีสิทธิ์ได้เฮ็ดแบบนั้น อีนางสามารถฟ้องเขาได้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เขาเด้อค่ะ ที่ให้ข้อมูล แต่ว่าอีนางบ่เฮ็ดแบบนั้นดอกค่ะ เพราะว่าอีนางนิสัยสันดานอีนางบ่เป็นแบบนั้น มีปัญหากันก็แค่มีปัญหากันนิดๆ หน่อยๆ บ่จำเป็นที่จะต้องไปฟ้องหรือไปแจ้ง มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากพี่น้อง ถึงแม้ว่ามันจะฟ้องได้แจ้งได้ แต่ว่าอีนางบ่เฮ็ดดอก ก็แค่มีปัญหากัน เดี๋ยวจักหน่อยก็เคลียร์กันก็ดีกัน ธรรมดาคนไทยพี่น้อง ธรรมดาคนไทยมีปัญหากันบ่เข้าใจกัน เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เคลียร์ใจกัน เดี๋ยวก็ดีกัน มันอีหลีเด้อ อีนางบ่แม่นคนนิสัยที่แบบว่า บ่พอใจนี่นิดๆ หน่อยๆ ก็จะแจ้ง ก็จะอันนั้นจะอันนี้ บ่แม่นดอกค่ะเนาะ อีนางบ่เฮ็ดดอก อีนางเคยพูดไปก็จริงว่า อีนางจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ไปบอกผัวเขาหน่อย อีนางบ่เฮ็ดดอก อีนางเว้าไปจั่งซั้นแหละ ความโมโหเนาะ <laughs> นางก็แค่แสดงให้เห็นแล้วก็ต่อสู้ในส่วนของอีนางแค่นั้นเอง แต่อีนางบ่มีจะไปจงไปแจ้งอิหยังดอกค่ะ บ่ไปแจ้งไผ แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดแบบใด แต่อย่ามายุ่งวุ่นวายกับอีนางแค่นั้นเอง แล้วก็ถามว่าเกิดเรื่องนั้นขึ้นมา อีนางต้องบอกตรงนี้ว่าอีนางรู้สึกผิดอยู่ อีนางรู้สึกผิดกับพี่คนหนึ่งที่เขาหวังดีกับอีนาง เขามาบอกอีนาง คือต้องบอกแบบนี้ว่าเขาบ่ได้มาบอก พี่คนนั้นเขาบ่ได้แบบว่าปากหมา พอฮู้เรื่องนั้นแล้วก็มาพูดเรื่องนี้ ก็คือพี่เขาหางานมาให้อีนาง พี่เขาหางานมาให้อีนาง แล้วก็เฮ็ดให้อีนางเอะใจว่า เอ้า เป็นหยังพี่เขาคือหางานตรงนั้น หางานตรงนี้ ทั้งๆ ที่อีนางก็สามารถกลับไปเฮ็ดแคมปิ้งได้อยู่ บัดทีนี้คุยกันไปคุยกันมา พี่เขาหลุดปากออกมา แบบว่าหลุดปากออกมา อีนางก็เลยพอตังหงิดใจแล้ว อีนางก็เลยหลอกถาม พอหลอกถามก็ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ แล้วบัดทีนี้พอเกิดเรื่อง อีนางนิสัยเสียที่อีนางบ่ฮู้จักระงับอารมณ์ ต้องบอกแบบนี้ว่า สันดานอีนางมันเสียที่มันใจร้อน ใจร้อน แต่ความใจร้อนของอีนาง ความนิสัยเสียของอีนาง อีนางจะใจร้อนและนิสัยเสียก็ต่อเมื่ออีนางคิดว่า อีนางรู้สึกว่าภัยคุกคามมันมา อีนางรู้สึกว่าอีนางถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าถูกกระทำโดยที่ ก็คือนั่นแหละพี่น้องเนาะค่ะเนาะ พออีนางฮู้ปุ๊บ อีนางก็โมโห โมโหแล้วก็ใจร้อน แล้วก็อัดคลิปไป แล้วก็เลยเฮ็ดให้พี่คนที่เขาหวังดีกับอีนางน่ะ ถืกคนคนนั้นด่า ซึ่งอีนางบ่รู้ว่าพี่เขาถืกด่าอิหยังแหน่ แต่ตอนเนี้ยพี่เขาอะลบอีนางออกจากเฟซแล้ว ก็คือเหมือนว่าพี่เขาโกรธ พี่เขาอิหยัง ตรงนี้อีนางเข้าใจ อีนางเข้าใจพี่เขา แต่อีนางก็ได้พิมพ์ข้อความไปขอโทษพี่เขาแล้ว นั่นแหละค่ะ อีนางก็อยากจะขอโทษพี่เขาเนาะค่ะ เพราะว่าพี่เขาบ่ได้ผิด พี่เขาบ่ได้ปากหมา พี่คนนี้เขาเป็นคนดี เป็นคนดี เป็นคนตรง เป็นคนแบบว่าเห็นอกเห็นใจน้อง นู่นนี่นั่น พี่เขาให้คำปรึกษาดี แล้วเป็นผู้ใหญ่ที่คือดีอะ คือเหมาะสมกับคำว่าเป็นคนใหญ่น่ะพี่น้อง แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ย คือพี่เขาบ่ได้ผิด อีนางก็บ่ได้ผิด แต่ว่าความใจร้อนของอีนางก็คือพออีนางฮู้ปุ๊บ อีนางก็พูดออกไปเลยจั่งซี้นะ ถามออกไปเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอีนางเนาะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาหาตัวอีนาง อีนางก็พูดออกไปเลย จั่งซี้นะ ก็เลยเฮ็ดให้พี่เขาน่ะถูกด่า พี่เขาก็เลยเลิกคบกับอีนางอย่างประมาณนี้ อันนี้อีนางเข้าใจเนาะค่ะเนาะ คันว่าอีนางมีโอกาสได้เจอพี่เขาตัวต่อตัว อีนางก็จะขอโทษขอขมาพี่เขาเนาะค่ะเนาะ แต่คันว่าพี่เขาจะบ่ให้อภัยหรืออิหยังจั่งใด อีนางก็เข้าใจ บ่เป็นอิหยังเนาะค่ะเนาะ แต่อีนางอยากจะบอกว่าใจจริงๆ อะ อีนางบ่ได้อยากให้พี่ บ่ได้ตั้งใจที่ให้พี่เขาถูกด่า พี่เขาบ่ได้ผิดเลย พี่เขาบ่ได้ผิดเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ แต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็จะเฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะ พี่เขาจะยกโทษให้อีนาง หรือว่าบ่ยกโทษให้อีนาง อีนางบ่ว่า บ่เป็นหยัง อีนางยอมรับผิดในส่วนตรงนี้เนาะค่ะเนาะ อีนางยอมรับว่าอีนางเป็นคนที่ใจร้อน แล้วก็คือนิสัยสันดานของอีนางเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว แต่ว่าอีนางบ่เป็นคนที่แบบว่าบ่ไปยุ่งเรื่องของไผ บ่ไปแบบว่าบ่ไปว่าผู้ใด อิหยังประมาณนี้ ผู้ใดสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ แต่อย่า คือบ่แม่นว่าบ่ได้โลกสวยว่า โอ๊ย คนนั้นจะว่า ว่าบ่ได้ คนนี้จะนินทาบ่ได้ บ่แม่น ทุกคนก็สามารถนินทาว่าได้ อีนางก็มี บ่แม่นว่าบ่มีพูดถึงคนนั้นคนนี้ แต่ว่าอย่าให้เข้าหูเฮา แค่นั้นเองเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดมักดอกค่ะ ว่าได้ยินเข้าหูว่าคนนั้นไปว่าแบบนี้ คนนี้ไปว่าแบบนั้น เนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ แต่มันขึ้นอยู่กับคนคนนั้นว่า พอได้ยินแล้วเขาจะเฮ็ดแบบไหน อย่างที่อีนางบอกอะค่ะ ว่าคนเฮามันก็ต้องทำตัวเหมือนกระจก ผู้ใดส่องมาแบบไหน เฮาก็สะท้อนไปแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่อิหยังอีนางก็บ่ได้อิหยังมากมายแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอีนางก็แค่อยากจะบอกพูดถึงในส่วนของพี่เขาที่เขาหวังดีกับอีนาง และอีนางเฮ็ดให้เขาถูกด่าตรงนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะพี่น้อง อีนางบ่ได้โลกสวยว่าคนนั้นจะว่าบ่ได้ คนนี้จะว่าบ่ได้ ว่าได้แต่ นั่นล่ะพี่น้องค่ะ เอาอีกก่อนนะพี่น้อง แซ่บดีเว้ย กินน้ำ พริกผงคันว่าเฮ็ดไว้โดนแล้วจั่งซี้ มันจะเหม็นหืนเนาะค่ะเนาะ เหม็นหืนเหม็นเขียว แซ่บคือเก่า เมียก็จะถ่ายคลิป ผัวก็สิเปิดเพลงมาทีเนี้ย แซ่บพี่น้อง คือตอนที่หนูเฮ็ดคลิปนะ คนที่หนูพูดถึงเขาก็ฟัง ผัวเขาก็ฟัง ผัวเขาก็ฮู้แล้วก็เข้าใจว่านะ หนูอะด่าเมียเขา แต่ว่าอีนางบ่ฮู้ว่าผัวเขาฮู้บ่ว่าหนูด่า เอ้ย ว่าหนูว่าเมียเขา หรือว่าพูดถึงเมียเขาเรื่องอิหยัง เรื่องอิหยัง ผัวเขารู้หรือเปล่า ตรงนี้บ่รู้เนาะค่ะ สาเหตุอิหยังถึงต้องไปว่าเมียเขา ผัวเขาฮู้สาเหตุจริงๆ หรือเปล่า อีนางบ่รู้ คือผัวเขาเป็นคนนอร์เวย์นะ เขาย่อมฮู้กฎหมายนอร์เวย์อยู่แล้วพี่น้อง เออ เขาย่อมฮู้กฎหมายนอร์เวย์อยู่แล้ว เพราะเอาจริงๆ ตอนที่นางยังเฮ็ดงานอยู่ปีที่แล้ว ตอนแรกๆ ก็พูดคุยกันตามปกติธรรมดากับผัวเราบ่มีหยัง แต่พอช่วงหลังๆ อีนางรู้สึกว่า เหมือนผัวเราจะมีอคติกับอีนางมากขึ้น อันนี้ความคิดของอีนางนะ เฉพาะความคิดของอีนางนะ พอช่วงหลังๆ อีนางรู้สึกว่า พอเจอหน้ากันกับผัวเรา บ่ยิ้มบ่แย้ม บ่พูดบ่จา เหมือนคนมีอิหยังอยู่ในใจพี่น้อง แต่อีนางก็บ่ได้สนใจอิหยังเด้อ อีนางก็บ่ได้สนใจอิหยัง แต่อีนางก็ยังงงแล้วก็บ่เข้าใจแหละ แต่บ่ได้ถามบ่ได้อิหยัง ก็ต่างคนต่างอยู่ไป และอีนางคิดว่า มันเป็นเรื่องที่บ่ถูกต้องโคตรๆ เลย ถ้าว่าเมียคนไทยทะเลาะกันแล้วผัวมาทะเลาะนำ อีหลีเด้ มันบ่แม่นเรื่องของเขาเด้ นี่พ่อใหญ่บ่ยุ่งเลย บ่ยุ่ง แต่ว่าเรื่องนี้ที่ว่าลาวพาไปหางานใหม่ คือลาวบ่อยากให้มีปัญหานะ คันมีปัญหาตรงนี้ปุ๊บ ลาวสิบ่ให้เฮ็ดนะ ให้ไปเฮ็ดหม่องอื่น อิ่มแล้วล่ะ ต้มหม้อบักใหญ่ๆ คิดว่าจะกินบ่เบิดพี่น้อง เบิดตัวเนี่ย แดดหายแล้ว แซ่บ พอแล้วค่ะ อิ่ม ไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บายพี่น้อง มากินสุกี้เนาะค่ะเนาะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ